โอ้โหวายมา6ตัวเลยสวย 1,590 บาทโอ้โหทุกคน10เต็มแผงเลยค่ะแถวแรกนะคะถ้า10มาแถวแรกนี่เต็มแผงเลยนะคะเมื่อกี้นี้ รอบสุดท้ายนี่จ่ายสวยอยู่นะคะเป็นไงล่ะดอกเดียวนะโอเคนะคะก็บอกแล้วว่าซื้อแค่รอบนี้รอบเดียวได้กำไรก็คือเลิกเล่นเลยนะคะได้กำไรมาประมาณ 1,200 นะคะทุกคน 1,276 บาทเนาะ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะ วันนี้นะเราก็อยู่ที่หน้าเว็บ UPay อีกเหมือนเดิมเลยนะ วันนี้จะมารีวิวเกมอาแปะแจกโชคนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะไปเข้าเกมกันเลยนะ เราก็ไปที่หมวดคาสิโนนะคะ แล้วมันก็จะมีคำว่าสล็อตเด้งขึ้นมาข้างๆนี้ เราก็กดเข้าไปที่สล็อตเลยนะคะ โอเค แล้วก็จะมีเกมสล็อตเนี่ยเด้งขึ้นมานะคะเราก็จะหาค่ายเกมนะที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือค่าย PG เนาะก็มาตรงนี้นะคะ โอเค อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกดเข้าค่าย PG ไปเลยนะคะ เกมที่เราจะเล่นวันนี้ก็คือ Caishen Wins นั่นเองนะจ๊ะ เกมอาแปะแจกโชคของเรานะคะ คือเล่นไม่มีเบื่อเลยนะก็คือเกมนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราเนี่ยจะไปเข้าเกมนะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะ โอเคค่ะ มาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ เราก็เข้ามาที่เกม Caishen Wins เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเรานะคะจะกด Start เกมเข้าไปเลยนะคะ วันนี้เอาทุนมา 600 อีกแล้วจ้ะทุกคน ก็ bet ขั้นต่ำเกมตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 1 บาทซื้อขั้นต่ำนะคะอยู่ที่ 50 บาทเองนะเพื่อน เดี๋ยววันนี้จะซื้อในราคา 250 บาทนะคะ bet 5 บาทเนาะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะรอดหรือเปล่านะทุกคนกลัวมันแบบไอ้ที่ว่ารอดหรือไม่รอดเนี่ยคือมันจะไปลุ้นไอ้ตรง free spin กับตัวคูณเว้ยทุกคน คือเอาจริงๆเราไม่ต้องลุ้นก็ได้นะ แต่เราชอบลุ้นมากกว่าเผื่อมันฟลุกแบบหมุนตันทั้งสองเนาะ มาเดี๋ยวไปเริ่มเอาตัวคูณก่อนละกันนะคะ โอ้โห ดอกแรกนะคะ ตกดำเลยเป็นไงล่ะชิบหาย ความชิบหายมันอยู่ตรงนี้นะเพื่อนเอาใหม่นะคะ เราจะไม่ยอมแพ้นะคะทุกคน ไปเลย มาเอาแต่ตัวคูณ free spin ไม่เอานะคะ เราจะเอาแต่ตัวคูณ ปึ๊บ โอเค ได้คูณ10มาแล้วนะเพื่อน ไปต่อ วันนี้เราจะซื้อแค่เนี้ย รอบเนี้ย รอบสุดท้าย ถ้ามันไม่ตกดำนะ ถ้าคือมันหมุนคูณตันไป20เนี่ย ก็คือ ถ้าได้กำไรก็คือเลิกเล่นเลยนะ วันนี้จะมาเร็วไปเร็วเนาะ ง่วงนอนนะ เช้าเกินนะคะตอนนี้มันตี 5จะ6โมงแล้วนะเพื่อนดีดมาเล่นสล็อตหรือยังไงอันนี้ก็ไม่รู้นะทุกคนนะเดี๋ยวถ้าได้กำไรปุ๊บก็คือเลิกเล่นกันไปเลยนะคะโอเคตอนนี้เหลืออยู่156บาทมาอีกรอบเดียวรอบเดียวรอบเดียว ได้แล้วนะคะพอเอาแค่ตัวคูณพอไม่ขอลุ้น free spin เอาแค่8รอบพอเนาะเผื่อไปลุ้นปุ๊บแล้วมันตกดำเดี๋ยวแม่งไม่ได้อะไรเลยนะคะทุกคนเหลือ150ถ้าคูณหนักมันก็โอเคนะคะถ้ามันแตกทุกรอบคูณหนักก็โอเค โอ้โหอุตส่าห์มีไว้ตั้ง2ตัว ปึ๊บคูณ20ไปดิ โอ้โหตัว A ขาดแถวหน้าทุกคนแม่งก็น่าจะได้เยอะอยู่แต่มันจ่ายไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจนะอยากจะมาลองเล่นด้วยกันนะคะก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะเข้าไปสมัคร user กันได้เลยเนาะสมัคร user ฟรีนะคะไม่มีฝากขั้นต่ำนะคะทุกคนนะจะฝากบาทเดียวก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะโอ้โหวายมา6ตัวเลยสวย 1,590 บาท โอ้โหทุกคน10เต็มแผงเลยค่ะแถวแรกนะคะถ้า10มาแถวแรกนี่เต็มแผงเลยนะคะเมื่อกี้นี้ รอบสุดท้ายนี่จ่ายสวยอยู่นะคะเป็นไงล่ะดอกเดียวนะโอเคนะคะก็บอกแล้วว่าซื้อแค่รอบนี้รอบเดียวได้กำไรก็คือเลิกเล่นเลยนะคะได้กำไรมาประมาณ 1,200 นะคะทุกคน 1,276 บาทเนาะ ก็เดี๋ยวจะพอกันแค่นี้แล้วกันนะถ้าสนใจอยากมาลองเล่นด้วยกันนะก็คลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปสมัคร user ได้เลยนะฝากไม่มีขั้นต่ำนะคะฝากถอนระบบ auto ด้วยนะเพื่อรับรอง True Money Wallet ด้วยนะส่วนน้องๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า18 ปีนะคะแนะนำรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะนะสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะบ๊ายบาย